ตอนนี้
ได้
ดีครับชาลีสตอรี่วันนี้มาเยี่ยม
ก็โอเคเรา จนบางครั้งผมพูดว่า
พี่เหนาะ
สิ่งที่เราได้กลับมาคืออะไรชีวิตยังอยู่เนี่ยก็โอเคแล้ว
Channel
เนาะ
ใช่
เพราะว่าผมเพิ่งไปเจอเหตุการณ์พี่สะใภ้ผมเพิ่งตัดขามาอุบัติเหตุรถ อีกขาหนึ่งก็เดินไม่ได้ตอนนี้ขาหนึ่งตัดขาเดินไม่ได้จนทนายบอกว่า ถ้ามันรักษายังไม่หายได้ขานึงตัดมันอีกดีไหม สองขาไปเลยมันจะสะดวกกว่า
พี่พี่ชายให้ผมก็บอกว่าตัดสองขาเลยแล้วก็ ไปไหนแบบนั้นเลยเหมือนในคลิปเลย
มันง่ายกว่า
ไปไหนมาไหนเพราะเราใช้ครึ่งตัว
อืม
มันไม่ได้ครึ่งตัวตรงนั้นน่ะมันเป็นท่อนบนเลยอ่ะ
มันมันเบากว่าใช่ไหม เออโอ
ไล่สะดือลงมา
้ขาสั่นเลย
เขาสั่นอยู่นี้
เออ
เละแค่
เจ็บไหม
ออกกำลังกาย
มันไม่เจ็บไม่ปวดใช่ไหมมันเจ็บปวดไหมขา
ไม่เจ็บครับแต่เริ่มมันนี้เริ่มความรู้สึกเนี่ยชาชาลงล่างหมดเลยพื้นนะ
มันไม่รู้สึก
อืม
พื้น แผลกดทับก็เมื่อก่อนไม่ไม่รู้สึกเดี๋ยวนี้มารู้สึกแล้วพี่
มีแผลกดทับด้วยเหรอ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวนี้มารู้สึกแล้วไงรู้แสบแล้วไง
อืมอืม
โอ้โหพี่
เมื่อก่อนไม่แสบ
อีตอนที่กระดูกอีตอนที่ก็ตัดกระดูกตรงนี้มาเด็ เวลานั่นน่ะเหมือนเหมือนพอเขาตัดมามันกระดูกมันไอ้นี่ไหมพอมันสีก็เนื้อเงี้ยเลือดจะไหลพัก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 ออกมาเลยอ่ะ
เออ
ทีหนูบอกตกใจเลยอ่ะ
พูดได้ติดติด
แฟนพี่สนอ Channel
ไม่เป็นไร
เต็มที่นอนเลย
เจ็บก็ไม่เป็นไร เออ
นี่เต็มที่นอนเลยอ่ะ
เพราะว่ากด YouTube เขาห้ามพูด
เออมันเราพูดความจริงครับเราพูดความจริงแล้วลง คือมันเป็นยังไงเราก็พูดอย่างนั้น
เนี่ยดีนะที่ว่าไปร้องได้ให้ร้านมาแล้วเขา หมอที่สระบุรีอ่ะดีนะเขาเอาแผลปิดข้างนู้นอ่ะ
อ๋อ
โอ้ทุกทีเนี่ยหนูมาเนี่ยหนูทำแผลเนี่ยลึกอย่างเงี้ย
อืม
ฟานเข้าไปอะไม้อ่ะ
โอ้
มันลึกอ่ะ
น่ากลัวครับ
โบโบ
มันโบเข้าไปเป็นบุ๋มบุ๋มอย่างนี้เลยก็ตัดกระดูกทิ้งอ่ะ
อืม
มันบุ๋มเข้าไปอ่ะ
มันเหมือนมีช่องว่าง เหมือนลูกหมากลูก
แต่แต่พี่เนี่ยดีอย่างหนึ่งเลยนะพี่ไม่มีกลิ่นอะไรเลยมันปกติธรรมดาเหมือนคนไม่ป่วย ธรรมดาคนป่วยแบบเนี้ย มันจะมีกลิ่น อย่างหนึ่งแหละมันมีความสะอาด
ครับ
คนไม่สะอาด ฉี่อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้บางคนจะมีกลิ่นแต่นี่พี่เขาไม่มีกลิ่นเลย นะครับผิวพรรณทุกอย่างไม่มีกลิ่นเลย
ก็อาบน้ำ
อืม
เอาว่าถ้าลมหนาวมาจะไม่เอา
ช้าหมดครับช้า
<laughs> มันชาไปหมด
อ๋อ
โดนลมโดนฝนไม่ได้ครับช้าเลย
อ๋อ
เพราะไม่แน่เป็นสื่อที่เหล็กหรือเปล่าเราไม่รู้
เออก็เป็นไปได้มันมีเหล็กฝังอยู่ในนั้น
ครับ
ทีหนูว่าจะว่าจะไปถามหมอว่าจะผ่าออกเนี่ย
ชาตรงขานั่นแหละจะชาข้างบนอุ่นแต่ข้างล่างชา
เหรอ อืม ก็ก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ก็เป็นทางออกมานะครับจะทำห้องน้ำก็คือแค่นี้
ก็
นี่ก็คือเดี๋ยวผมกลับตัวก่อนนะครับก็จะออกมาวิ่งมานี่
อื้อหือใจ
นะครับตรงพี่ชาลีนั่งตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตร นะครับสร้างสร้างทางยาวนะครับ ยาวออกมาทางนี้ แล้วก็กว้างไปข้างหลังนะครับ
ก็ต้องต้องขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณที่
คุณอภัย
คุณเคคุณนำภัยนะครับของเคอรี่นะครับเนาะ
แคลรี่
แคลรี่แล้วก็ก็พี่อนุวัฒน์แล้วก็พี่ชาลีครับที่
ครับ ครับ
ที่เป็นสะพานบุญให้นะครับ
ก็ต้นมะม่วงต้นพวกนี้คงต้องเอาออกนะครับ ต้นต้นขนุน ต้นมะม่วงอาจจะไม่เอาออกก็ได้มั้ง เสียดาย <laughs>
จะตัดด้วยจะตัดกิ่งนี้ออกให้ก่อน
อ๋อครับ เอาแค่นี้แหละพื้นที่ไม่ได้เยอะนะครับใช้พื้นที่ไม่เยอะเท่าไหร่ก็แค่นี้ ก็เพื่อเอาทำให้กว้างให้รถคันนี้เข้าได้นะครับเอารถคันนี้โยกเข้าไปอาบน้ำเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเวลาใครไม่อยู่จะได้ ทำเองได้ไม่ต้องเป็นภาระ ทั้งหมด นะครับเข้าส้วมเองนะครับอยู่บ้านข้างในมันก็ลำบากรถเข้าไม่ได้ เกิดเข้าไปไหนกันแล้วจะทำยังไงนะครับนั่นคือความลำบาก
ครับงั้นคลิป
เราก็เลย นะครับพอทำคลิปลงไปคุณอภัยเห็นบอก
นี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
คุณ